ปลานี้ดีมากเลย ยอมรับเลย ไม่คาวไม่ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ เนื้อดีมากเลย เดี๋ยวมาดามจะไปหาชื่อมาให้ดูนะ ว่ามันชื่อปลาอะไร แต่ว่า เมื่อคลิปทอดมันมาดามก็ใส่ชื่อปลาไปนะคะ มันไม่ใช่ มันเป็นปลาของฟิลิปปินส์หรืออะไรประมาณเนี้ย มาดามใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่ง เค็มนิดๆ มาดามทำปลา7ตัวนะคะ ปลา7ตัว ใส่น้ำมะนาวไป2ช้อน ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วไปประมาณสัก2ช้อนได้ ใส่พริกไปครึ่งช้อน เผ็ดมาก พริกอะไรก็ไม่รู้ สีจริงมันน่ากินมากเลยนะ แต่ว่าพอเป็นสีในวิดีโอแล้วมัน มืดอึมครึมยังไงไม่รู้ คือ iPhone มันไม่สวยนะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวนะคะ นี่วันนี้เราจะกินมือด้วยและเราจะไม่กินโชว์นะคะ เพราะว่ามันคงจะเผ็ดมาก